ไอ้พวกนั้นว่างนะให้มันทำอะไร บ้าน ทำอะไรกิน ไม่มาตั้งครัวต่อไปยัง เร็วเดี๋ยวจะเอาไก่แจก ต่อไปเลย ต่อไปเลยครอบครัวใครครอบครัวมันต่อไฟไว้
เอาพูดเลยผมบันทึกมีอะไรว่าไง
จ้ะวันนี้ก็ จะมีทางด้านลูกชิ้นฮอทดอกพวกอะไรเงี้ยนะ
ลูกชิ้นกิโลครับ
โอ้
กำหนดไม่ได้เนาะ
กำหนดไม่ได้แต่มีมา3ถุงฮอทดอกมีมา3ถุง
อ๋อหมูครับหมู
หมูน่าจะเป็น ครอบครัวละ1กิโล
ทั้งหมดกิโลนะครับ
ทั้งหมด11กิโลแต่เราก็ซื้อมาเพื่อได้ทำอาหารของเราด้วย
นี่ครับ
นะ แล้วก็ไก่นะไก่เย็นนะฮะ
อ๋อน้ำแข็งก็เย็นเนาะ
นี่หมู
นี่ครับพระอาจารย์
แล้วก็ไก่นะ
พระดีเจสายลุย
นี่ไก่เราเอามาเป็นตัวๆนะ
อ๋อ
ก็เอามาเพื่อ กำลังก่อไฟนะกำลังก่อไฟจะแจกครอบครัวละ1ตัว เพื่อให้เขาทำกับข้าวให้เราเห็นว่า วิถีชีวิตเขาถ้าเขาได้อุปกรณ์พวกนี้ไปแล้วเขาจะทำอะไรกินกัน
อ๋อ
เราก็อยากจะรู้ โอ้โหเย็นมือแท้
<laughs> นี่ครับมีเด็กๆด้วยนะครับ เอาขนมกันแล้วนะครับตอนนี้
ขนมมาขนมเร็ว
ก็แถวเลย
<laughs> แม่มาจัดครับ
เจคนใหญ่
สวัสดีค่ะ
ก่อน
<laughs>
มาถ่ายรูป
นี่คือสิ่งของที่เรานำมา แจกจ่ายให้กับ ชาวเผ่า ชาวเผ่าอะไรบาราบีหรือเปล่า
บาลาบาบี
บาราบี
บาลาบาบี
ไม่มีบาบี
บาลาบาบี
มาราบรี
บาลาบีเอ้า นี่ไม่รู้มาตลอดเลยเนี่ย
ปอกหอมนะต้องใช้มีดใหญ่ขนาดนี้เหรอ
มาดูทางด้านแม่ครัว
สวัสดีค่ะ
จ้ะทำเมนูอะไรจ้าวันนี้ โอ้โหมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า
พี่นิมบอกดิ
ไอพร้อมแล้วบอกจะได้เอา
เมนูที่พี่แตงเคยพูดอะ ไม่ได้
ได้ถ่ายได้มาแล้ว
ไม่ได้ออกพูดออกไปไม่ได้
อย่าทำตาซ่อนใส่สิ
พูดออกไป ผัดเลยนะ
เขาก็มี
นี่พี่เดี๋ยวไปรอชมค่ะ
จ้า
จ้า เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวมันไหวนะครับ
วาง สองกอง สาม ปลากระป๋องมีกี่แพ็คน่ะดูสิ กระป๋องมีกี่แพ็ค
นะครับครอบครัว11ครอบครัวนะครับดูตอนนี้กำลังก่อฟืนกันนะครับ
เอามาอย่างละสี่เอามากองละสี่ทั้งหมด เอามา
นะครับ
เอาสี่อย่างละสี่
ครับมาม่า1ลังนะครับปลากระป๋อง4ปลากระป๋องนะครับ11ครอบครัว
สองครอบครัวหนึ่งกัน เขากินรวมกันไง กินรวมกันพ่อ เดี๋ยวเอาครัวละชุดก่อน เอาครัวละชุดครัวละชุดก่อน
จุดแล้ว ไล่หมาไปด้วยเดี๋ยวหมากินไก่หมด ถ้าไม่มีก็
สื่อกับเราไม่ได้
พ่อเริ่มแล้ว ได้ย่างไก่มางี้ลูกยังไม่ได้มางี้ ถุงดำมาใส่ขยะ
เอากองละไม้ละไม้
เริ่มถ่ายวิธีการ
ครับ
ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วนะเขาจะทำวิถีชีวิตเขาเขาจะทำอะไรกินก็แล้วแต่เขาถือว่าเขาโชว์ความสามารถนะแล้วก็ตอนนี้เราก็ แจกหมู นะ จุดละ1 โลจุดละ1 โลมาจุดนี้ มาจุดนี้ หมู1 โล
ได้1 โล
แบ่งได้แบ่งได้ แบ่งเก็บไว้กินได้แล้วก็เราจะทำอะไรกินก็คือให้ทำกินส่วนนี้ นี่หมู1 โล โอ้โอ้โอ้
แกงหมูแกงไก่แกงเพียกันด้วยเด้อ
เอ้ หมู แบ่งไว้กินได้
จริงอยากจะได้เอาขอบคุณค่ะ
แบ่งได้ ค่ะอุ้ยปากหวาน
<laughs> โอ้ยบางเนี่ย
อ่ะ จบเลย แล้วบอกปากหวานตอบกันมาอุ้ยปากดีโอจบข่าวโอเคถือว่าพูดได้ ครอบครัวนี้ไปไหนครอบครัวนี้ไปไหนสองบ้านเนี่ย
เดี๋ยวของเปล่า
นี่เริ่มทำแล้ว
ลุงถามที่บ้านนี้ก็ทำอะไรกินลองถาม
อันนี้จะทำอะไรกินเนี่ย ทำไก่รู้แล้วไก่ยัง จะแกงจะผัดจะต้มจะนึ่งเดี๋ยวดูวิธีเขาดีกว่าว่าเขาอยากจะทำอะไรกินแล้วแต่เขาเลยเขาอยากจะทำอะไรกิน
แต่ละบ้านสับกันเป็นชิ้นๆ
อู้ ยอด
หลวงพี่เรามาทำอะไรวันนี้
เรามาดูเขาทำอาหารให้เรากิน วิถีชีวิตเนี่ยอันนี้คือใบตอง เพื่อมาลองนะแล้วก็ รากไม้หรือว่าต้นไม้เขาตัดมาทำเขียงตามพื้นล่างของเราที่เขาก็ตัดไปขายบ้านเราเนี่ย ใครจะใช้น้ำมันมาหยิบเอาเนอะใครใช้น้ำมันมีนะ เอาขวดนั้นไปเก็บเอาขวดนั้นไปเก็บ มาเอาขวดใหม่ไป มาเอาขวดใหม่ลูกมาเอาขวดใหม่ไปลูก
ทอดนะพี่ ทอดนะ
มาเอาขวดใหม่ไปลูกในรังเนี่ยหยิบไป ได้หมูย่างอนุบ้านไหน ทำมาไหนทำจุดไหน จุดนี้เอาหมูไป โอเคแล้วไม่หาอะไรมาลองยัง
เขายังงงอยู่ยังงงสภาพกับเราที่มาไงเอ๊ะจะทำยังไงนะยังงงอยู่ยังงงอยู่ ยังงงอยู่ ไอ้คนนี้ไปเล่นสงกรานต์มานะเขาโปะแป้งมาที่ผมเนี่ย นี่ไปเล่นสงกรานต์มาเนี่ย แป้งอยู่ที่หัวเนี่ย นี่ที่พักอาศัยนะที่พักอาศัย
อันนี้ได้ไก่ยังได้ไก่ได้หมูยังบ้านนี้
ได้ยัง ยังเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาเขาตั้งแล้วเดี๋ยวมาเอาโอเคบอกเขาเดี๋ยวมาเอา
เร็วๆฟืนจะหมดแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นไงแม่ยาย อันนี
ฟืนหมดแล้วฟืนห้มดแล้วเร็ว
แม่ใหญ่จะทำอะไรนะแม่ใหญ่อะ เจ้า
ฟืนหมดแล้ว
เก่งลูกอยู่เมียรับแล้ว ดูนี่คืออะไรอยู่
<laughs>